หนูกลับมาอยู่รายการเถอะ
โอ้ยพี่ผมทิ้งหมดแล้วเบื่อความสบายนะ
โอ้เล่นไม่ไหวแล้วสภาพนี้
ทำไมอ่ะ
นี่ดู
กลับมาอยู่กับแจงดิ
โอ้ไม่ไหวพี่ผมอยู่อิสระผมดีกว่าผมอยู่ช่วยเพื่อนพี่น้องดีกว่านะผมช่วยทั้งเมียอีกช่วยหมดเลยครอบครัวไอ้พวกน้องเนิงเพื่อนต่อก็ช่วยบักต่อเนี่ยครัวโรยจอบเสื้อผ้าผมก็ช่วยผมเกิดมาเพื่อช่วยผมเกิดมาเพื่อให้ แต่ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อได้
โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้มึงรันทดมากเลยชีวิตมึงนี่เนาะ
โอ้พี่พูดแล้วมัน
แจ๊ดเลย
ครับ
ตัก
กลับมาเล่นงานฮะ
เอ็งกลับมาหาพี่ตั๊กดีกว่านะ พี่ จะไม่มาทอดทิ้งเอง
ผมไม่เอาแล้ว
แต่ว่าคือสิ่งหนึ่งที่จะบอกกับน้อง ไอสารเสพติดเนี่ยมันกัดสมองเองอยู่ฟังพี่นะเว้ยหมอนวดไม่เคยมากัดสมองใคร
ไม่แน่หรอกผมขนาดผมดูดผมยังเดินเหวอจำใครไม่ได้วันหนึ่งพี่เที่ยวมากพี่อยากจะเดินแลบลิ้นอยู่ ไม่มีใครรู้พี่ชีวิตอะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ลิ้น
ผมไม่อยาก
ลิ้นติดวิญญาณ
กลับมาหาพี่หรอกผมเกรงใจ
น้อง
บางทีผมก็น้อยใจ
กลับมาหาพี่
ผม
พี่บอลพี่นุ้ยพี่หลุยทุกคน
เรื่องอะไร
รอน้องกลับมา
เกรงใจพี่ทุกครั้งอะผมอะก็อยากให้คนสัญญาเป็นสัญญาพี่บอกผมทุกครั้งไม่เกิน2
อะไรวะ
ทุ่ม ไม่เกิน2 ทุ่มน้อง
อ๋ออึดอัดเรื่องนี้
วันนั้นพี่บอกน้องรีบไปงานไหนหรือเปล่าผมบอกพี่ผมไป2 ทุ่มครึ่งพี่3 ทุ่มแม่ยังหน้าหวานไม่ปล่อยกูอยู่เลย ผมเกรงใจพี่
เฮ้ยแจ๊ดกลับมาหาพี่น้องอ่ะมีความสามารถด้วยเว้ย
แจ๊ดไอ้ลูกชิ้นไม่ต้องขายหนูกลับมาอยู่นี่เน่งไปขายลูกชิ้นไป แล้วพี่ขอ